กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่2นะครับผมยังอยู่กับทางด้านคุณนพและคุณสุปกรณ์หรือคุณอุ๋ยนั่นเองนะครับครับทั้งสองท่านเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงแนวทางการทำงานของทั้งสองท่านคร่าวๆแล้วคราวนี้เรามาพูดถึง การมองความสำเร็จกับ New KC Life บ้าง เรามองความสำเร็จไว้ไกลขนาดไหนหลังจากที่เข้ามาสัมผัสแล้วก็เข้ามาศึกษาดูงานแล้วมองเห็นแนวทางตรงนี้เรามองว่าจะไปไกลมากน้อยขนาดไหนครับคุณนพครับ
ความสำเร็จก็คือน่าจะเร็วเพราะว่าเรามีสื่อนะครับแล้วก็มีวิทยุชุมชนเข้ามาร่วม
ครับ ครับผม ครับคือมีอาวุธว่างั้นเหรออาวุธครบมือตรงนี้
โปรโมท ครับผม เข้ามาโปรโมทสินค้าของเรา
ครับผม
นะครับให้ ระดับรากหญ้าหรือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ได้รับทราบนะครับ
ครับ
น่าจะประสบความสำเร็จได้ เร็ว
ครับเพราะมุมมองเอามุมมองทางด้านคุณนะว่าเรามาออกไปเทปหนึ่งแล้วคราวนี้ เร็วไหมครับนี่ก็พร้อมที่จะจัดประชุมแค่เทปเดียวเอง
ครับเร็ว เร็วครับเร็วครับ
เร็วแล้วพร้อมแล้วมีอีกหลายจังหวัดในทีมงาน
ครับ
ก็พร้อมที่อยากจัดเหมือนกัน
ครับอยากอยู่ครับ
ครับผม
แต่ต้องไปตามจังหวะของ
ครับ
แล้วแต่จังหวะ จังหวัด
ครับผม
นะครับ เห็นบอกว่าจังหวัดละ1 center ใช่ไหมครับ
หนึ่ง center ครับ
ครับก็พยายามจะเจาะ
ตอนนี้จังหวัดละหนึ่ง center
ทีละ1จังหวัดนะครับ
ครับแล้วคิดว่าจะเจาะได้มากน้อยขนาดไหน
ก็ 4-5 จังหวัดภาคเหนือกับภาคอีสานน่าจะได้ นะครับ
ครับครับคือเรามองวางแผนไว้แล้วว่าจังหวัดไหนว่าเราจะโฟกัสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับทางด้านคุณสุปกรณ์บ้างครับ
ครับ
เข้ามาสัมผัสออกทีวีไป เรียกว่าหลายรอบเช่นเดียวกันคราวนี้มองความสำเร็จไว้ไกลขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนตอนนี้ครับ
ครับ ปัจจุบันนี้นะครับทาง ที่ทราบมานะครับทางนโยบายของผู้บริหารเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่ามีโครงการดีๆมาอีกเพียบเลย ผมคิดว่านะครับต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
แผนของเราเนี่ย
ครับ
ที่จะ สร้างเขาเรียกนะ ตีกรอบความสำเร็จ
ครับ fast track
ทำให้ง่ายขึ้น
ครับผม
โดยที่ว่าทางบริษัทเนี่ยปูแผนงานไว้ให้แล้ว
ครับ
โดยระบบ Fast Track
ครับผม
ครับ หนึ่งคือระบบ Fast Track
ครับ
และ ตอนนี้มีโครงการดีๆมาเพิ่มอีกคือ
ครับ
การ ปูทางให้ ผู้บริหารผู้มุ่งหวังความสำเร็จกับเราเนี่ย
ครับผม ครับผม
จะมีการ จะอะไรเสื้อสามารถ
เสื้อสามารถเสื้อ อะไรความสำเร็จว่า
ความ แสดงความสำเร็จของแต่ละท่านเนี่ยทำให้ออกในภาพรวมออกมา
คือ ครับผม ครับ
ดู มุมมองของการความสำเร็จเนี่ยมันง่ายขึ้น
ครับ ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
แล้วมันแบบเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น
แค่เสื้อนี่ครับมองถึงความสำเร็จแล้วเหรอ
เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นองค์กรเนี่ยครับ
ความภาคภูมิใจเหรอ
ความภาคภูมิใจความเป็นองค์กรใช่ไหมครับองค์กรคือต้องไปด้วยกันถ้าไปด้วยกันเมื่อไหร่
ครับผม ครับ ครับ
ทีมงานสำเร็จผู้บริหารสำเร็จบริษัทสำเร็จ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันต้องไปด้วยกันครับ การทำงานระบบเป็นทีมเวิร์ก
อืมครับครับครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับทั้งสองท่านเนี่ย
ครับ
เรียกว่าอยู่กันคนละสายงานไม่รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้จักกัน
เป็นใครมาจากไหนไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้ครับ
ครับ
ไม่เคยเจอหน้ากัน
ยังครับ
เพิ่งมาเจอกันวันนี้
เพิ่ง เจอวันนี้ครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับคือการปลดล็อกทุกมิติของบริษัท New KC Life นะครับคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาเป็นสมาชิก ในบริษัทแห่งนี้
ครับ
เป้าหมายเดียวกันคือความสำเร็จ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นหรือว่าเป็นของใครเป็นสายใคร
ครับ
ครับ
คือทำงานพวกนี้มันต้องทำงานเป็นทีมทำงานร่วมกันนะครับ
ครับผม อืม ครับผม
อาศัยทีมเวิร์ก
ครับผม
เพื่อที่จะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอ้าวแล้วทางด้านคุณนพก็อยู่กับอีกที่หนึ่งสายหนึ่งทางด้านคุณศุภกรหรือคุณหนุ่ยก็อยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
ความสำเร็จตรงนี้มันทีมเวิร์กได้ไงครับตรงนี้
แล้ว เราต้องไปเดินทางมาช่วยกันวัน
ใช่ครับ
ครับ
นี้ทางนี้จัดประชุมใช่ไหมครับทาง
ครับผม อืมครับผม
คราวหน้าทีมงาน ได้ข่าวมาทีมงานของครูน้อย
ครับ อืม
จะจัดประชุมที่ขอนแก่น
อืมครับผม
และหนองบัวลำพู
ครับ
ก็คือต้องแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่า
คือไปร่วมงานด้วยกันได้ว่างั้นนะครับ
แชร์กัน แชร์กันใช่ครับ
ครับผม
ทางนี้มีทีมงานทางขอนแก่นก็ส่งเข้าไปร่วมทีมงาน
ก็ส่งเข้าไปในงานนั้นครับผม
พวกผมมีทีมงานทางเพชรบูรณ์พวกผมก็ส่งไป
ครับ อืมครับ
แล้วไปร่วมกันร่วมมือ
ครับ
ช่วยกัน
คือไม่กักกันว่านี่งานฉันเธออย่ายุ่งไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่กักกันครับ คือการลงแขกกันประมาณนี้ครับถ้าเรียกว่าชาวนาเนาะ
ครับผม อย่ามายุ่งนะนี่งานฉันจัดอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
New KC Life
ไม่ใช่ครับแบบนั้นไม่ใช่ไม่ได้ครับถ้าทำแบบนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จ
อืมครับ
พวกเราจะต้องประสบความสำเร็จไปด้วยกันในองค์กร
ครับ อืมครับ
กับ New KC Life
ไม่มีอิจฉากันเธอจัดฉันไม่ไปฉันรอจัดไม่มีใช่ไหมครับอย่างนี้
ครับผม ไม่มีครับ
คือใครจัดนี่ก็พร้อมที่จะเข้าไปร่วมกัน
พร้อมที่จะไปร่วมไปช่วยกันเต็มที่ครับ
ครับผม ครับมุมมองนี้คุณนพมองว่าไงบ้างครับ
ครับ
ครับโอกาสข้างหน้าเป็นไปได้สูงเพราะว่า
ในการจัดงานครับผม ครับผม
ได้คุยกับครูน้อยเป็นบางส่วน
ครับผม
ว่าเราจะจับมือกัน
อืมครับครับ
นะครับ มีประชุมฝั่งอีสาน
ครับผม
ทางเราก็จะไปร่วม
อืมครับ
ฝั่งภาคเหนือฝั่ง ภาคกลาง
ครับ
ก็ทางครูน้อยบอกว่ายินดีที่จะมาร่วมด้วยนะครับ
อืมครับ
เพราะว่า ครูน้อยมี สมาชิกเยอะ
อืมครับผม
นะครับสายใหญ่สายปานใหญ่พูดตรงๆ
อืม ครับ ครับคือพอเราเห็นภาพตรงนั้นพอ มีคนสำเร็จเยอะๆเราก็สำเร็จไปด้วยใช่ไหมครับและทีมงานที่เข้ามาร่วมนี่
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ของเราเองก็ถือว่าได้อานิสงส์ไปด้วย
ใช่ครับ
ครับไม่มีอิจฉาโอ้ยเดี๋ยวเธอจัดยิ่งใหญ่นะคราวหน้าฉันเอาบ้างอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เรียกว่าปลดล็อกทุกมิติจริงๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับ New KC Life ในเรื่องของการจัดประชุมอะไรต่างๆโดยเฉพาะแต่ละสายงานนี่ร่วมไม้ร่วมมือกันในการจัดงาน
ครับ
เรียกว่าบริษัทมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนโดยการส่ง ทีมงานลงไปช่วยในพื้นที่
ใช่ครับ
ครับส่วนในเรื่องของพื้นที่นี่ทางด้านสมาชิกผู้นำดำเนินการเองว่างั้นนะครับ
ครับจะจัดเตรียมรอไว้ว่า
ครับผม
เราจะไปจังหวัดไหนต่อจังหวัดไหนต่อ
อืมครับ
เราจะ ประสานงานกันตลอด
อืมครับ
นะครับเพื่อเราจะ จับมือกัน
ครับผม
สู่ความสำเร็จให้ New KC Life
อืมครับผม
นะครับ และลูกทีมสมาชิกของเรา
อืม
ทุกๆท่านที่จะ
ครับ
คิดกำลังคิดอยู่ว่าจะมาร่วม
ครับ
งานกับเรากับบริษัท
ครับ
New KC Life ไม่ว่าจะเป็นสายครูน้อยหรือสายผม
ครับเรามีหน้าที่ผลักดันอย่างเดียว
ยินดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ชมเทส
ครับผม รายการกล้าท้ารวยตรงนี้อยู่ครับผม
รายการนี้ก่อน นะครับรายการนี้อยู่
ครับเรียกว่าเรายัดเยียดให้เขาสำเร็จด้วยว่างั้นนะครับคนที่เข้ามาร่วมงาน
ครับครับ ครับ
ครับครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือ มิติใหม่และก็ความพร้อมของ New KC Life ณเวลานี้นะครับเรามาแล้วตอนนี้มาพูดถึงในเรื่องของ เป้าหมายแล้วก็การดำเนินงานอีก ในช่วง 3-4 เดือนนี้บ้างครับในเรื่องของ Fast Track ฟังมาแล้วเรามองไปถึงความสำเร็จที่จะทำรายได้แตะตรงนั้นมากน้อยขนาดไหนครับคุณสุภกรครับ
ตอนนี้นะครับ ในของเราเนี่ยมีทั้งสื่อโฆษณาทั้งรายการทีวีทั้งหนังสือพิมพ์นะครับ
ครับผม ครับ
และตอนนี้ มีโปรโมชั่นคือ ผู้ที่สนใจจะทำธุรกิจร่วมกับเราเนี่ย
ครับผม ครับ
สนใจอยากออกทีวี คุณสามารถที่จะขึ้นตำแหน่ง500
ครับ
PV
500 PV มาออกรายการตรงนี้
มาออกรายการตรงนี้ได้เลยหรือ
ครับผม
ขึ้นตำแหน่ง 2,000 PV เนี่ย
2,000 PV เรามีตัววิ่ง
เราก็จะเป็นโมบายให้เลย
โมบายให้ด้วยครับผม
มีตัว มีเบอร์โทร
ครับผม
โชว์ให้เลยถึงคุณไม่กล้ามาออกรายการทีวีแต่ก็มีเบอร์โทรโชว์แล้ว
ครับ ครับคือบริษัทช่วยในเรื่องของการกระจายสินค้าให้ถึงมือ
ครับ ช่วยเต็มที่ โปรโมท ใช่ครับโปรโมทให้เต็มที่เลย
ครับผม ครับ
แล้ว ในเรื่องกิจกรรมการแจกเสื้อสามารถเสื้อคุณวุฒิครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นให้มี
ครับผม
ยอดมี เขาเรียกนะมีไฟในการทำงานครับ
ครับ ครับ
แล้วแผนการตลาดของเราง่ายมากตำแหน่งก็มีแค่2ตำแหน่งเอง
ครับผม ครับมี2ตำแหน่งอยู่แล้วอยู่ยาวอยู่เลย
โอ้โห ที่ไหนมีบ้างครับ บริษัทอื่นบ้าตำแหน่งใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
ต้องตำแหน่งนั้นต้องตำแหน่งนี้แต่ ของเราไม่
top up แล้ว top up อีก top up แล้ว
เอาแค่2 ตำแหน่งพอขึ้นแล้วขึ้นเลย
ครับผม ครับ ครับ
ครับรักษายอดเดือนละ100คะแนน
ครับผม
กินสินค้าวันละเดือนละกล่องก็พอครับจบ
ครับ ครับ
ลงทุนก็น้อยหลักพันต้นๆตำแหน่ง500
ครับ
PV ก็แค่พันต้นๆถ้าเป็น2,000
ครับผม
PV ก็แค่หมื่นนิดๆครับ
ครับ ครับ
ง่ายๆลงทุนไม่สูงโอ้โห
ครับ
ที่ไหนมีบ้างครับ
ครับผม
มีที่นี่ที่เดียวครับ New KC Life
ครับผม ครับทางด้านคุณนพบ้างครับมองความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนจะจัดประชุมนี่วางแผนไว้แล้วจังหวัดนี้จังหวัดนี้
ครับ
คราวนี้เรามองเห็นรายได้ที่จะแตะ Fast Track มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็6 หลัก
6 หลัก
ครับภายใน3 เดือน
ภายใน3 เดือนครับผม
ครับครับ
มั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับ
ตอนนี้ มั่นใจ 100%
100% เลยนะฮะ
ครับ น่าจะ ไปได้เร็ว
ครับผม
แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วม
ครับ
กับเรากับบริษัท
ครับผม ครับ
New KC Life เรา
ครับ
นะครับ
ไอ้การว่าน่าจะไปได้เร็วตรงนี้จะมีปัจจัยอะไรผลักดัน ให้เราไปได้เร็วตรงนี้ครับเท่าที่มองครับผม
สินค้าก็ต้องตอบรับนะครับ
ครับผม
สินค้าดี
ครับผม
ทีวีช่วย
นี่ครับ
นะครับ เราจะไปได้ สุดยอด
ตามคอนเซปต์เลยสินค้าดีมีทีวีช่วย
ได้เร็ว ใช่ครับ
New KC Life ตอนนี้สามารถที่จะขยายงานได้ง่ายขึ้นว่างั้นนะครับ
ครับท่านใดอยากออก
ครับ
รายการนะครับติดต่อมาก็
ครับผม
ผมจะพามา
ครับผม
ว่า รายการของเรา
ครับ
ผลักดันให้สมาชิกทุกท่าน ประสบความสำเร็จได้
อืม
หลายทางนะครับ
อืมครับหลายทางนี่เรียกว่าจะเลือกเอาทางไหนเลยว่างั้นนะครับ
มีละ ใช่ครับเลือกเอาเลยชอบ
ครับผม
ทางไหน
อืม
ครับ
ครับ
ไม่มีไป เดินหาลูกค้าอย่างเมื่อก่อนหรือเกษตรกรเข้าไปตามบ้านตามอะไร
อืม ครับ อืม
ตอนนี้เราใช้สื่อนะครับ
อืมครับผม
เราจะประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุด นะครับ
อืมครับอืมครับคุณสุภกรครับ
ครับ
มาดูในปัจจุบันเนี่ยเราแบบว่ากำลังผลักดันในเรื่องของเกษตรอินทรีย์อย่างเต็มที่แล้วเราจบมาในเรื่องตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
ครับแล้วคราวนี้คิดว่าจะมีแรงผลักดันให้กลุ่มเกษตรกรนี้หันมาเดินตามแนวคิดเราได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้นะครับการเกษตรของบ้านเราเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเน้นทางด้านเคมีซะเป็นส่วนมาก
อืมครับ
ทำให้เกิดภาวะต้นทุนสูง
อ่าครับ
สินค้าเคมีเกษตรพวกปุ๋ย
อืม
พวก ยาปราบศัตรูพืช
ก็แพงขึ้นทุกทุกทุก
ราคาสูงขึ้นสูงขึ้น
สูงขึ้นสูงขึ้นตลอดไม่มีลดลงเลยครับผม
ครับไม่มีลดเลย แล้วนับวันเราต้องยิ่งใช้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ่าครับ
ใช่ไหมครับ
อืมครับ
มันก็เลยสวนกระแสกันแล้วแทนที่เราจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
อ่า ครับ ครับผม
หันทุกวันนี้ก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติกลับมาใช้อินทรีย์เกษตรบ้านเราดีกว่าครับโดยเฉพาะ
ครับผม อืมครับ
ทุกวันนี้มีสินค้านาโนสินค้าอินทรีย์เยอะแยะเลยครับมาช่วยครับ
ครับ อ่าครับ ครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ให้เกียรติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ ครับพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ